ทุกคนครับ ทุกคนครับ ถ้าทุกคนไม่มีเกมนี้ ทุกคนอย่าลืมไปครับ เพราะว่า ทุกคนต้องพิมพ์ว่าอะไรนะ นี่ไง ตรงฝั่งนี้ ทุกคนต้องกดนะ ทุกคนหรือทุกคนจะพิมพ์ว่าอะไรนะ อ่ะ Second Gun นะครับ มันเป็นที่ mod ต่างๆในเกมนะครับ เนี่ยก็อัปเดตมาใหม่เนี่ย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 อันอันสีส้มๆอยู่เนี่ยนี่เนี่ย เพราะว่ามันเมื่อกี้มันเป็นมือหนึ่งอยู่ มันก็เป็นมือสองเลย มันอัปเดตมาใหม่ เดี๋ยวผมจะพาไปดู แต่ว่าผมไปดูไม่ได้ครับ <laughs> ขอโทษที่ไม่มีตั้งกล่อมนะครับ แต่ว่าดีนะ ดูตรงค่านี้สักก่อน นี่นี่ <laughs> ผมเพิ่งเข้ามาเล่นเกมนะครับ เงินเงินผมก็มีแค่นี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนคิดว่าทุกคนจะสงสารผมไหมครับ เงินเงินผมนะง่าย
สันกับเป็น